ผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตดู กวักใบโพธิ์นะครับ กวักใบโพธิ์ที่ ผมผ่าชิ้นไปแล้วก็เพาะไข่ นะครับ ที่หั่นชิ้นไปตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 11 วันนี้วันที่ไม่ใช่วันที่ 20 ที่วันที่ วันที่ อะไรวันนี้วันที่30 ธันวา 12นะครับพอเดือน 12อันนี้ 11 ก็1 เดือนแล้ว นะครับ ผมก็จะพามาอัปเดตดู นะครับเนี่ย นะเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นเป็นยอดขาวๆไหม แล้วก็รากนี่ครับ คือตอนนี้เนี่ยชิ้นนี้เนี่ย คือเขาแทงรากออกมาเร็ว แล้วก็มีตาเนี่ยแทงออกมาขาวๆแล้วนะครับ นี่คือแตกยอดออกมาแล้วเดี๋ยวสัก อาทิตย์ก็น่าจะ มีใบแรกมาเนาะอาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้ นะครับนะครับที่ผมผ่าคือที่ผมหั่น วันที่26 เดือน 11นะครับ ตอนนี้ก็1 เดือนแล้วตอนนี้ชิ้นที่1ได้เท่านี้ นะครับงั้นไปดูชิ้นต่อไปครับ ชิ้นที่2ครับเงียบสนิท <laughs> นะครับ ชิ้นที่2ยังไม่มีอะไรเลยฮะ หรือว่าแตกลงข้างล่างก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ ชิ้นยังขาวๆอยู่ นะ อันนี้ชิ้นที่2ยังไม่มีอะไร นะครับเห็นไหม อันนี้คือชิ้นที่2นะครับ โอเคชิ้นนี้ยังไม่มียอดแล้วก็ไม่เห็นรากด้วยอาจจะอยู่ข้างล่างมั้ง เนาะมันได้ลือดูเอาไว้ตรงนี้แหละ นะครับดูไปสักพักก่อนนะครับอ่ะไปดูไข่ครับ ไข่เรามีทั้งหมด4ใบ นะครับใบที่1ยังเงียบอยู่ ใบที่2ใบที่2ก็ยังไม่มีอะไรแทงออกมานะครับดินก็เป็นดิน ที่ผมใช้ปลูกบอนนะฮะ ก็เป็นดินพวกใบก้ามปูอะไรพวกนี้แหละผสม ใบขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้ ตัวนี้ก็ยังเงียบอยู่ นะครับ3ละ ใบที่4ก็ยังเงียบสรุปคือ1 เดือนนะฮะไข่ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เดี๋ยวผ่านไปเนี่ยหลังปีใหม่เดี๋ยวค่อยมาลื้อดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับอันนี้4ใบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> โอเคงั้นเราไปดูต่อกันครับอันสุดท้าย นี่ครับต่อ โอ้แดด แดดมากตอนนี้แดดร้อนเลยนะครับ อันนี้คือเป็นที่เป็นเตา เห็นไหมเนี่ย นะครับนี่ได้2ใบละ นะครับได้2ใบ นะครับ เนี่ย มี2ยอดด้วยนะนี่ยอดที่ เล็ก นะครับอันนี้ยอดใหญ่ที่เขาแทงออกมาแล้ว อันนี้ยอดเล็กกำลังตามขึ้นมานี่น่าจะได้2นะอาจจะได้3ด้วยซ้ำตรงนี้ นะครับโอเค นะครับกวักใบโพธิ์ตัวนี้ก็ด่างตรงนี้นะฮะจะด่าง นะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็มันไม่ได้ทาอะไรนะก็เป็นดินใบปลูก ดินปลูกบอนธรรมดาไม่มีอะไร นะครับใบก้ามปูกาบมะพร้าวพวกนี้ นะครับตัวนี้ผมอยู่ในกล่องนะเห็นไหม ในกล่องแล้วผมก็ปิดฝา อยู่รวมกันกับบอนสีเลย นะครับ อันนี้ก็ มันจะแดดช่วงบ่ายๆบ่ายสองประมาณมันจะแดด นะครับก็ประมาณนี้มันจะแดดประมาณ นะครับ เนี่ย แทงยอดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนู่นแหละแทงออกทั้งหมดนู่นแหละค่อยแยกนะครับ หรือไม่ก็จับรวมกันอยู่อย่างเงี้ย นะ สรุปว่ากวักใบโพเราตัวนี้ยอด ไม่ใช่ยอดสิ ตัวยอดเราอยู่ไหนเนี่ย เอาเดี๋ยวเราไปดูยอดต่อนะเกือบลืมสินผ่า2ชิ้นไข่แล้วก็ตอตัวนี้ตอเดี๋ยวเราไปดูยอดต่อครับเกือบลืมเลยยอดนะตอนน่าจะได้2 ถึง 3นะครับทีนี้เราไปดูยอดปิดไปก่อน มาดูยอดนะครับยอดจะอยู่ในตู้อบ อยู่ไหนเนาะ เจอละ นี่ยอดนะครับ ทำไมใบนี้ใบเสียโอ้เขาเผือก ฮาบรั่วนะใบเสีย ใบเน่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ มันก็เดือนหนึ่งแล้วแหละนะก็น่าจะออกได้แล้วแหละ นะครับรากเขาก็น่าจะแทงออกมาเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเอาออกจากตู้เลยแล้วกัน นะครับนี่ไงรากนะครับรากทะลุแล้วโอเค นะครับงั้นเราเอาออกเลยแล้วกัน นะครับ นะนี่ จะเป็นใบใหม่ นะครับ นะโอเคนี่คือสรุปก็คือ ก็เหลือชิ้นหนึ่งที่ยังไม่งอกเนาะ นะครับนอกนั้นก็งอกหมด เหลือไข่ ต่อก็น่าจะได้2 ถึง 3นะครับ โอเคนะก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับการ ขยายพันธุ์กวักใบโพนะครับใครที่ มีอยากจะขยายพันธุ์ก็ ลองใช้ อยากจะลองทำก็คลิปก่อนหน้านี้ผมที่ทำให้ดูนะครับก็ลองไปหา ดูได้ นะครับลองเสิร์ชดูนะครับขยายพันธุ์กวักใบโพธิ์ด่าง นะครับตัวนี้ อันนี้อาจจะด่างไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับมันก็โตง่ายเลี้ยงง่ายด้วยถ้าด่างไม่เยอะมาก นะครับ โอเคคลิปนี้ก็อัปเดตให้ดูกันประมาณนี้ นะครับ ก็สรุปว่ายอดก็ รอดนะครับตอก็แตกยอดแล้วนะครับชิ้นผ่าก็ชิ้นหนึ่งก็แตกยอดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไปละนะครับสวัสดีครับ